ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชา พุทธังอรหังพุทโธ
สองใบเลย
ท้าวเวสสุวรรณโน ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุท
ขอเจริญในธรรม สำหรับญาติโยมชาวปทุมธานีทุกคน ก็เนื่องด้วย วันที่สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ทางวัดตะพังของเราก็จัดงานประเพณีลอยกระทงสืบสานประเพณีเก่าก่อนโบราณมา ก็ในวันที่สี่ก็จะเป็นการเปิดงานมีร้านค้าทั้งมีศิลปินลิเก แล้วก็ ในวันที่แปด ก็จะมีการ ลอยกระทง แล้วก็ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจะมีการอาบน้ำมนต์เพ็ญจันทร์ เป็นตำราโบราณที่ญาติโยม ทั่วๆไปที่ต้องการจะเข้ามาอาบน้ำมนต์ก็ให้เตรียมชุดมา ในสถานที่จอดรถทางวัดก็ได้จัดเตรียมไว้เพียบพร้อม แล้วก็เป็นการ ลอยสิ่งไม่ดี ให้ ขาดสูญไปจากชีวิตเรา จะได้มีแต่สิ่งดีๆในปีรับปีต่อๆไป ในกองบุญที่วัดเปิดก็มีมากมายทั้งการเข้าถวายสังฆทานก็ดี การซื้อโลงศพก็ดีการลอยเทียนประทีปหน้าหลวงพ่อสมเด็จพุทธาจารย์โต หรือในยะที่เราต้องการจะกราบปู่เวสสุวรรณรุ่นปลดหนี้ทวีทรัพย์ ใครที่ยังไม่มาก็ลองมาดู แล้วเราจะรู้ว่าแล้วก็จะมีเพิ่มมาก็คือพี่ชายอะไรนั่น และก็ในวันที่แปดให้ใครที่ต้องการจะอาบน้ำมนต์ น้ำมนต์เพ็ญจันทร์ก็ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาให้เราเตรียมชุดมา เพื่อที่ให้แต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อย ก็จะมีการเจริญพุทธมนต์ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะเริ่มอาบน้ำมนต์ให้ทุกคน โดยทางวัดจะจัดเตรียมมาให้ในการครั้งนี้ เขาเรียกว่าอาบน้ำมนต์เพ็ญจันทร์ ส่วนญาติโยมที่อยู่ในละแวกใกล้ๆปทุมธานีที่ยังไม่รู้ว่าจะไปลอยกระทงที่ไหน ที่นี่ค่อนข้างจะสัปปายะสัปปายะในที่นี้ก็คือที่ค่อนข้างที่จะบริบูรณ์ในการจอดรถก็ดี ร้านค้าร้านขายก็มากมาย ประชาสัมพันธ์ว่าร้านค้าร้านขายที่ต้องการจะมาค้าขาย ก็เชิญเข้ามาติดต่อทางวัดได้เลย ก็ในที่สุดนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุข สิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบ ประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จสมโนรสมุ่งมา่ปรารถนา ในทุกที่ทุกสถาน เทินเจริญพร